สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าในวันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนเนี่ยนะครับมาพูดถึงแบรนด์ที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึงบ่อยสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเรียกได้ว่าถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยนะครับแบรนด์นี้ก็อาจจะไม่ได้ติดตลาดอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่แบบว่าเป็นหนึ่งในรถที่น่าใช้มากๆเลย ก็เป็น alternative ของตัวเลือกละกันนะครับผมที่แบบว่าเราจะได้มีตัวเลือกเยอะๆนะครับผมแล้วก็เออเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ซ้ำกับใครดี แล้วก็เป็นรถที่ดี แบบว่าเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้อะใช้แล้วแบบรถไม่จุกจิกรถไม่มีปัญหาเยอะอย่างแน่นอนนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลย ถ้าแบบว่าเราอยากได้ความแตกต่าง แล้วก็เราอยากได้ความใช้แบบสบายใจอ่ะไม่ต้องมากลัวว่าเอ้ยขับขับอยู่จะดับหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเจ้าแบรนด์แบรนด์นี้เองเนี่ยก็คือ Lexus นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่ามันก็คือ Toyota แบบอัปเกรดนะครับผม Toyota แบบหรูอะถูกไหมซึ่งถามว่าดีไหมผมมาชอบแบรนด์นี้ในความแบบชื่อเสียงที่มันแบบ reliable อ่ะมันมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันไม่จุกจิกนะมันซื้อไปจบนะครับผมใช้สบายแล้วก็เรียกได้ว่าประสบการณ์การขับขี่เนี่ยก็เหมาะกับคนเอเชียมากๆเลยอันนี้จากที่ผมได้ฟังคนที่เคยขับมาต้องพูดกันตามตรงว่าผมเองก็ไม่ได้เคยขับนะครับผมในวันนี้เองเนี่ยก็อยากจะมาแนะนำรุ่น Plug-in Hybrid ของเขาก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือรุ่น เอ็น เอ็กซ์ สี่ร้อยห้าสิบ H Plus นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์รุ่นหนึ่งเลยที่ราคาน่าคบหานะครับผมเพราะว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเจ้ารถคันนี้เองเนี่ยนะครับผมมีความพิเศษยังไงนะครับจริงๆมาในไทยเนี่ยจะมี สาม รุ่นนะก็คือรุ่น สามล้านห้า สามล้านแปด แล้วก็รุ่น F Sport เป็นตัวท็อปเลยเนี่ย สี่ล้านสาม นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะมีราคาที่แพงขึ้นมาหน่อยแล้วกัน แต่แบบว่าเฮ้ยเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันมันเหมาะกับการขับขี่ประจำวันมากๆเลยนะแล้วก็ระบบไฟฟ้าของเขาเนี่ยนะครับผมเราสามารถขับด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวก็ได้นะครับผมแล้วก็ได้ระยะทางที่ไม่ขี้เหร่เลย ขับด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยนะครับผมขับได้ไกลมากถึง แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาชาร์จไฟเนี่ยเพียง สอง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง ก็แบบว่าถ้าใครยังกลัวไงว่าถ้าจะซื้อรถไฟฟ้าเลยเนี่ยแต่แบบไปต่างจังหวัดอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีที่ชาร์จที่สะดวกขนาดนั้นน่ะคันนี้ก็แบบว่าเฮ้ยจะใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันก็ได้นะ หรือว่าเอ้ยจะใช้น้ำมันด้วยก็ได้เหมือนกันก็ไฮบริดกันไปก็ได้นะครับ เพราะว่าพูดกันตามตรงเนี่ยไอ้ที่มันพร้อมไหมอะเรื่องไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะพร้อมแค่ในกรุงเทพกับจังหวัดไม่กี่จังหวัดอาจจะเป็นหัวหินอาจจะเป็นเขาใหญ่พัทยาอย่างนี้ถูกปะแต่จังหวัดอื่นๆเนี่ยนะครับผมก็อาจจะพอจะมีที่ชาร์จบ้างแต่มันก็ไม่ได้พร้อมมามากขนาดนั้นนะครับก็คันนี้เองก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆอยู่เลยนะถ้าแบบคนสายลุยอะไรแบบนี้ผมผมก็สนับสนุนคันนี้เลยแล้วก็ด้วยความที่เป็น Lexus อะเนาะมันก็หรูแหละครับแล้วมันก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่าขับไปในป่าขับไปในดงที่ไหนแล้วมันจะดับคาอะไรแบบนี้ดับคาป่าอะไรเงี้ยไม่น่าจะมีนะน่าจะเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลย ระบบต่างๆเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างพร้อมเลยนะครับผมหน้าจอนี้ก็ใหญ่ถึง สิบสี่ นิ้วเลยนะครับแล้วก็มี Apple CarPlay อะไรมาให้ครบนะครับผมก็เป็นอะไรที่แจ่มแจ๋วมากๆนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมี Head Up Display มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กระจกมองหลังก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับไฟในรถเองเนี่ยก็มีแบบ Ambient Light มาด้วยเหมือนกันนะครับผมปรับได้ถึง สิบสี่ ธีมเลยนะครับ อาจจะปรับไม่ได้เยอะเท่าแบบเบนซ์นะ แต่แบบเอาจริงๆนะ เราจะปรับกันได้กี่สีเองนะครับผม เราก็ปรับกันไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะ ถูกไหม แล้วก็ใครที่แบบว่าไม่มั่นใจในการจอดรถเนี่ยนะครับผมจะรถคันนี้เองเนี่ยก็มากับฟังก์ชัน Lexus Teammate Advanced Park ด้วยนะครับผมก็คือระบบที่จะจอดรถให้นะครับผมเราไม่ต้องจอดรถเองนะครับ แล้วก็จะมีระบบกลอนประตูแบบอิเล็กทรอนิกส์อีกนะครับผมก็เทเข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมแบบว่าก็ทำให้มันใช้งานสะดวกได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วจากนั้นเองเรามาดูเรื่องของเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับแน่นอนเครื่องยนต์อันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะครับก็มีทั้งไฟฟ้าแล้วก็เป็นเครื่องยนต์นะครับถ้าเครื่องยนต์เองเนี่ยก็ให้กำลังมาเยอะนะครับผมในราคาสามล้านห้าเหล่านี้ก็ต้องแรงกันหน่อยนะครับการขับขี่ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยนะครับผมก็จะมีหลายโหมดนะแบบว่าเฮ้ยเราอยากจะไปแบบ Electric Car อย่างเดียวเลยได้ไหมได้นะครับผมเพราะว่าไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยก็วิ่งไกลได้ถึง แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรเลยนะครับหรือว่าจะตั้งให้มันแบบสลับกันก็ได้นะครับผมให้รถมันเลือกเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะอันนั้นนะเดี๋ยวจะอันนี้นะก็แบบว่าสตาร์ทมาอาจจะเป็น อี วี ก่อนจะได้สตาร์ทมาแบบเงียบๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวขับไปเนี่ยมันอาจจะสวิตช์มาให้เองนะครับผมหรือไม่ก็ตั้งว่าให้เป็นไฮบริดไปเลยก็ได้นะครับผมหรือว่าจะอยู่ในโหมดชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยก็คือเราก็จะขับด้วยแบบเครื่องยนต์นะแล้วก็เครื่องยนต์นั้นก็จะช่วยชาร์จแบตไปด้วยนะก็แบบเออว่ามันเจ๋งมากเลยมันทำได้ครบเลยนะครับผมนอกจากนี้เองเนี่ยเรามาดูเรื่องสเปคของเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับผมเรื่องแรงม้าเนี่ยหลายๆคนก็ใส่ใจกับมันค่อนข้างเยอะนะแต่แบบอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแรงนะครับผมคือแบบว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะกำลังรวมกับแบบมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยเนี่ยนะครับผมก็ให้กำลังแตะเลขสามเลยนะครับผมสามร้อยแรงม้าเลยนะครับเลขจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยสี่แรงม้านะครับก็เยอะมากๆเลยแต่ถ้าเราวิ่งด้วยเครื่องยนต์อย่างเดียวเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้รวมกับไฟฟ้านะกำลังสูงสุดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองแรงม้าแต่ถ้ารวมกับแบบมอเตอร์ไฟฟ้าไปด้วยก็เรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับผมซัดกันไปเลยนะครับสามร้อยสี่แรงม้าครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับผมที่อาจจะไม่ใช่เป็นรถตลาดสักเท่าไหร่แต่ก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยแล้วก็ถ้าถามผมนะว่าใครเนี่ยเหมาะกับรถรุ่นนี้นะครับผมจะตอบว่าน่าจะเป็นคนที่แบบว่าสนใจในรถไฟฟ้านะแล้วก็สนใจความหรูหรานิดนึงกับสนใจความ reliable นะครับผมความแบบว่าไม่ต้องจุกจิกไม่ต้องซ่อมบ่อยอะแบบอะไหล่ทนรถทนใช้ดีอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถเอามาใช้ผสานรวมกันเนี่ยเป็นรถคันนี้ได้เลยนะครับทนสองอะไรหรูก็หรูในฉบับญี่ปุ่นก็คือแบบแจ๋วเลยนั่งสบายมากๆจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมด้วยระบบไฟฟ้าเองอ่ะมันก็ยังไม่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงหลายๆคนอาจจะกังวลอยู่ว่าถ้าไฟฟ้าอย่างเดียวจะมีปัญหานู่นนี่นั่นอันนี้ก็อ่ะไฮบริดไปเลยแล้วกันถ้าไฟฟ้าพังก็ขับเครื่องยนต์กันไปนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าไม่มีที่ชาร์จก็ยังเอาตัวรอดได้อะแต่ถ้าไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะม่องเท่งนะครับผมต้องเรียกรถสไลด์มาก็เป็นปัญหาที่ยังแบบอาจจะไม่ได้แพร่หลายเท่าไหร่ในไทยนะครับแต่ก็แนะนำเลยเหมือนกันรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมรายการ Drive World ของเราคงต้องขอลาไปก่อนก็รู้สึกดีมากๆเลยที่ได้มาแนะนำรถยนต์ดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนนะครับผมยังไงในวันนี้กับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ลาละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Drive World นะครับ